ไม่มี
นายทอนให้ผม800ก็ได้อะ
จะไปไหน
แลกเอามาให้ผม800บอกคอยไปใส่ดอกคอยแลกเงินซื้อๆนี่
คือว่าจังนั้นนะเนาะป่ะ
800นะครับ เอาซอยคาเซา ซอยคาเซา
ไว้ให้ร่ำให้รวยเด้อเจริญเจัริญ
คร บ
ครับ
สาธุ ให้อยู่ไปโดนๆซอยคนโดนัๆครับครับ
คร บ ผมช่วยค่าเช่าครึ่งห้นึ่ง
โอ ยขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
โอ้ยผู้หญิงด้วยโอ้พี่เป็นผู้หญิงด้วย ครับสู้ๆนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้คือแต่งตัวโก้แต่วันนี้
ธรรมดาที่ไหนอะฮะ
ไม่ยังมื้อ ไม่ยังมื้อ ในคลิปยังดีเฮ้ามื้อเนี่ย
จัก <laughs> เอาจริงๆก็คิดไม่ออกรับงานเข้ามาเนาะสปอนเซอร์ก็ให้มาก็เลยน่าจะเอาเงินมา
ทำบุญ
ทำบุญ
สไตล์เดิมเลย
ก็สไตล์เดิมก็ ในเมื่อเรารับเงินเข้ามาแล้ว เราก็ เอามาแบ่งปันดีกว่า เขาให้เรามาทำคอนเทนต์แหละแต่ว่าเอามาแบ่งปันดีกว่าเหมือนเดิมเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวบอกอีกทีเนาะ ดูซิว่าผมจะเอาเงินไปทำอะไร
หลักๆคือเราจะโบก Taxi ใช่ไหม
ใช่โบก Taxi เราจะโบก Taxi นะครับเงินกูอยู่ไหนวะ
แต่เราไม่ไป
ฮะ
<laughs> เงินอยู่ไหน
เราไม่ไปเราโบก Taxi แต่เราไม่ไป
โบก Taxi ขอแลกตังค์นี่คือบอกแบบ เออเนาะไอ้ขอแลกตังค์นะครับ
กวนตีน Taxi
ไอ้กวนตีน Taxi
เหมือนนี่เขายังเห็นเขาคอนเทนต์เขากวนตีน Taxi อันนี้นี่
เออยางไปหาแล้วเด้อ
มา
ลองดังได้ป่ะ
พี่ไปไหนครับเนี่ย ผมขอแลกตังค์หน่อย
ไม่มี
นายทอนให้ผม800ก็ได้อะ
จะไปไหน
แลกเอามาให้ผม800ผมจำเป็นต้องใช้เงินไง หาแลกไม่ได้เลย พี่คนที่ไหนครับเนี่ย
คนเลย
คนร้อยเอ็ดบ่ พ่อผมก็ร้อยเอ็ดที่กัน800เนาะ ฮะ
ไปไหน
บอกคอยไปใส่ดอกคอยแลกเงินซื้อๆนี่
คือว่าจังนั้นนะเนาะป่ะ
800นะครับ
เราเคยเห็นนานบ่เนี่ย
เคยปรากฏ
บ่เคยปรากฏ
เจ้าดูแลเจ้าของนะโชคดีนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ให้แลกเงินครับ
เรียบร้อยหนึ่งลาย
หนึ่งลายเสร็จกูแล้วหนึ่งลาย
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับ หายเลยเนี่ยบ่ต้องแลกแล้ว
มื้อนี้หมานบ่ครับ บ่หมานอะไรบ่เอาบ่หมานผมซอย200เอา
ของมากครับพี่
<laughs> คนทางไหนครับ
คนสระบุรีครับพี่
อ๋อคนสระบุรีครับ ครับ สวัสดีครับ เราก็มีความสุขดีเนาะ เราเห็นรอยยิ้มเขา
อืม
เราเห็นรอยยิ้มเขาเห็น ปฏิกิริยาตอบรับเนาะ
นี่ครับ
เราก็มีความสุขเหมือนกันนะ
ลองรถนะ
มานบ่ครับมื้อนี้
อ๋อครับกมา
ฮะ
ฮอกมา
บ่ได้มาบ่ ครับผมซอยคาเซา ผมซอยคาเซาครึ่งนึง
ว่าสัมภาแม่นนั่นแหละโอ้ยเพิ่นว่า200อยู่นี่ว่าซั่น
ว่า
<laughs>
มีส่งซีกันว่าบ่
โอ้ ว่า Taxi เลย
ซอยคาเซาครึ่งนึง
ครับครับโอ้แต่ว่าเพิ่นว่าหยังโอ้มี
ครับ
พอค่าเช่าเนาะมันบ่ได้ค่าเช่าหลาย
ช่วงนี้ Taxi คนบ่ค่อยกล้าขึ้น Taxi
อืมครับครับขอบคุณหลายโปรโมชั่นนี่หยัง
ครับ โชคดีเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ พอเปิดไฟฟ้ามาไปกับบ่รู้ว่า
<laughs> ผมยืนหาอยู่ผมยืนหาอยู่ <laughs> มีความสุขดีเว้ย เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็บอกกัน
คันเดี๋ยวเราบอกต่อเดี๋ยวขั้นเหลืองเราบอกต่อ
กำลังสิถอยแล้วกำลังสิถอยแล้วกำลังสิถอยกันนะกำลังสิถอยครับ
เดี๋ยวเราบอกต่อ อ๋อเข้าซอยเหรอ
ไม่มีซอยตรงนั้นอ่ะ ยูเทิร์น
ไม่มานี่
เขาจะยูเทิร์น
เราเรียกให้เขานี่มานี่มานี่ มาแล้วอ่ะ
อืม
มาพี่มาพี่ แล้วให้เขาขึ้นมาจอดข้างบน
อืม มึงต้องให้เขาพิธีรีตองขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา
มันก็ไปดักให้เงินเขาก็จบแล้ว
เอาซอยคาเซา ซอยคาเซา200
ครับผม
ดีครับ
ทำความดีทำความดี
ให้ค่ายังนี่
คาเซา
โอ้ยคือดีแท้
คาเซามือเท่าไหร่นี่
อันนี้เขาเก็บ500อยู่ครับมือนึง
ยัง 500อยู่บ่เขาบ่ทันเขาบ่ได้ลดบ่
ครับ เขาลดอยู่แล้วเขามาคืนอีกไหม
อ๋อเอาผมซอยคาเซาครึ่งนึง
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> โชคดีเด้อ
ครับผม
ครับ
โอ้คือดีแท้ ซื้อหยังนี่
<laughs> ฮะ
ซื้อหยัง
คนกรุงเทพ
ซื้อคนกรุงเทพ
เตี้ย
เหลา
คือบอกอีสานได้
ลองหาเบิ่งในคลิปเบิ่ง สิ
ไม่เคยเห็นหรอก
ผม
เอ้า
ลองเปิดเบิ่งใน YouTube ในเพจเบิ่งสิเห็นผมดอก
เออผมก็เคยเห็นหน้าอยู่หรอก
พิมพ์ว่าคนกรุงเทพมันขึ้นมาแล้ว
เตี้ย
นี่ผู้เดียว
เคยเห็นหน้าอยู่ในโทรศัพท์ผมเปิดเบิ่งอยู่
แม่นในโทรศัพท์ล่ะ
ผู้รอๆดิตัวนี่โอ้ยไว้ให้ร่ำให้รวยเด้อเจริญเจัริญ
คร บ
ครับ
สาธุ
<laughs>
ให้อยู่ไปโดนๆซอยคนโดนๆครับครับ
ครับ
สมัครกันมีแต่คนอีสานมาเนาะเนาะ
คนมีสารบ้านเฮาล่ะแต่ว่ามันก็มีความสุขดีนะเราทำอย่างเงี้ยเฮ็ดแบบนี้เรารับเกมเข้ามาเราก็เอาแบ่งกันใช้ไปเราไม่รับเราก็อยู่ไม่ได้อ่ะใช่ไหมไอ้ซุ่มดราม่ากับจะสิดราม่าอะไรเด้อ <laughs> เนี่ยผมยืนมาตั้งนานผมเพิ่งแจก
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไป9 คันเองอะ วันนี้เราไม่ได้แจกอาชีพอื่นนะครับ เพราะว่าภารกิจของเราคือแจก Taxi นะครับ ช่วยค่าเช่า Taxi ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่
ภารกิจของเรา
ก็ลำบากอีกอาชีพหนึ่งเนาะ
อย่าใช่ลำบากเพราะว่า
ช่วงนี้ ให้แม่ไปเพื่อนเขาบ้าง
ปัญหาโควิดนี่แหละ
ส่วนมากมันก็ลำบากทุกอาชีพแหละ
เพราะผมเคยขับ Taxi <coughs> ก็เหนื่อยนะกว่าจะได้เงินมา
ไป
วันนี้เป็นไงบ้างพี่ ผมช่วยค่าเช่าครึ่งห้นึ่ง
โอ ยขอบคุณครับ
โอ้ยผู้หญิงด้วยโอ้พี่เป็นผู้หญิงด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ครับสู้ๆนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้ 2-3เที่ยว
<laughs> คร
อ๋อครับ
ับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมาก
<laughs> มีความสุขจริงเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มือนี้หมานป่ะครับ ผมช่วยค่าเช่าครึ่งหนึ่ง โชคดีนะครับ <laughs> วันนี้เราก็
รถมารับพอดีเลยไหม
ไปกรุงเทพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้า ว
<laughs> วันนี้เราก็ ตำรวจก็หัวใจกูหลายเลยปะ <laughs>